สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดีค่ะหวัดดี FC สุผู้สุคนนะคะมื้อนี้เป็นเช้าวันที่6เนาะค่ะ
ครับ
ครับผม
แม่นบ่เป็นวันที่6เลยเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
6 7 8 9เหลือ3มื้อ
หกเบิดมื้อ
<coughs> เหลือ3 มื้อมื้อที่3ก็แม่นเนาะค่ะ
<laughs> ครับ
ค่ะมื้อที่3ก็แม่นมื้อ
สวัสดีครับแม่ครูสวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดีค่ะหวัดดี FC สุผู้สุคนนะคะมื้อนี้เป็นเช้าวันที่6เนาะค่ะ
ครับ
ครับผม
แม่นบ่เป็นวันที่6เลยเนาะ
แม่นครับ
ครับผม
6 7 8 9เหลือ3มื้อ <coughs> เหลือ3มื้อมื้อที่3ก็แม่นเนาะค่ะ
หกเบิดมื้อ <laughs> ครับ
ค่ะมื้อที่3ก็แม่นมื้องานวันที่9เนาะค่ะเตรียมตัวเด้อค่ะสำหรับผู้สิมาร่วมงานนำเนาะค่ะแล้วก็เตรียมตัวมื้อนี้ก็คือสิได้ไปเอาเสื้อเนาะค่ะเสื้อคือสั่งไว้บุญบารมีปู่ชีปะขาวเนาะค่ะค่ะผู้ใดสั่งจองไว้เนาะค่ะมีจำนวนจำกัดมื้อนี้ก็สิเอาขึ้นไมค์ปู่ให้เพิ่นสวดให้นะคะแล้วก็สิได้ให้น้องหญิงจัดส่งเนาะค่ะสำหรับผู้เพิ่นจองไว้หลายผู้หลายคนเนาะค่ะ
คุณแม่น้องนดไอ้แม่ครูลงไงนะครับ
แม่น้อง
ชมพูนุชชมพูนุช
ชมพูนุชโอ้เราสั่งไว้แม่นบ่
ครับสั่งไว้ครับสั่งให้ยิงไว้แม่ครู
ค่ะเอาให้วันเขียนไว้
ส่งให้เพิ่นไป
ชมเพิ่นสั่งมาคุณแม่
สั่งมาหลายคนอยู่หญิงอ่านว่าซั่น
เดี๋ยว จังให้วันเขียนให้เนาะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าให้น้องหญิงจัดส่งให้แล้วก็
ไอ้ยิ้มมีอันนั้นเพิ่นไลน์เพิ่นมาส่งเขา
บ่หลายเนาะค่ะแม่ครูก็เฮ็ดมาบ่หลายแล้วก็เฮ็ดเตรียมใส่งานปู่นำจั่งซี้น่ะค่ะผู้ลาง
นำนี่ก็มี
ครับผม
คนเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นก็สั่งเนาะค่ะเพิ่นก็สั่งจองไว้บัดนี้ก็ได้มื้อนี้วันที่6แล้วก็เสื้อที่ประกวดเนาะค่ะประกวดเพลงแม่ครูส่วนเกินหัวใจน่ะค่ะก็แจกฟรีแจกสำหรับคนที่มาประกวดค่ะบ่หลายตัวค่ะ50ตัว <laughs> 50ตัว
ตัวไปประกวด
ด้านหน้าเนาะค่ะ <laughs>
หน้าบ้าน
ด้านหน้าก็ส่วนเกินหัวใจนะคะด้านหลังก็แม่ครูหอมหวนนะคะก็แจกนะคะแม่นได้บ่ได้ก็คือแจกแต่ว่าขอให้ร้องได้เดะล่ะบ่แม่นว่าบ่ชนะอะนะบ่ชนะก็ได้เสื้อขอให้ร้องเพลงแม่ครูได้เนาะค่ะ
ครับ
ดอกไม้เพิ่นมา
เพิ่นก็เอาดอกไม้มาพอดีพู้น
มื้ออื่น
ค่ะ
วันอันนี้บ่ค่ะเขาเพิ่นจะมาจัด
เพิ่นหลงมื้อ
บ่มื้อวันโกนบ่ อ๋อมื้อ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันโกน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เพิ่นมาก่อน
ค่ะคุณแม่เพิ่นมาเพิ่นเอาดอกไม้มามื้อนั้นเพิ่นก็สิมาจัดนำเนาะค่ะเพิ่นก็สิ
ครับ
ค่ะ
มาจัดดอกหมอกดอกไม้ให้ช่วยกันวันที่8เนาะค่ะเตรียมงานเป็นงานใหญ่เฉลิมฉลองหอปู่ชีปะขาวเนาะค่ะก็ด้วยบุญบารมีปู่เนาะค่ะจั่งมีมื้อนี้เกิดขึ้นแล้วก็มีปู่ชีปะขาวปู่ตาปู่บุญคุ้มนะคะแล้วก็ปู่ภูมิอยู่ณสถานที่แห่งนี้ที่เพิ่นได้ สามารถคือจั่งคันเว้าก็คือสามารถเนรมิตได้นะคะเนรมิตให้แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างทางวัดวาอารามพร้อมกับปัจจุปัจจัยที่ FC สายบุญอีพ่ออีแม่ร่วมบุญมานำแม่ครูเนาะค่ะได้สร้างนำกันเนาะค่ะแล้วก็ได้สร้างหอปู่แล้วก็เฮ็ดบริเวณที่แม่ครูอยู่นี่เนาะค่ะให้ดูดีขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างพร้อมกับกำแพงเนาะค่ะค่ะทางวัดทางวาก็สร้างเนาะค่ะให้ว่าเดี๋ยวนี้ก็คากันอยู่ก็คือท้าวกุเวรแล้วก็พร้อมกับศาลาเนาะค่ะศาลามันก็หลายอย่างเนาะค่ะสั่วสิแล้วคือว่าล่ะที่บ่ยังบ่เสร็จเนาะค่ะที่คาอยู่แล้วซุมที่เสร็จแล้วก็คือบูรณะโบสถ์บูรณะหอระฆังพร้อมกับสร้างองค์ปู่พญานาคแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณประตูโขงแล้วก็พร้อมกับพระสังกัจจายน์เนาะค่ะที่ FC รวบรวมเงินปัจจุปัจจัยมาแล้วก็แม่ครูก็ได้ไปเฮ็ดไปสร้างเนาะค่ะร่วมบุญไปนำกันกับแม่ครูเนาะค่ะการทำบุญบ่แม่นเรี่ยไรเนาะค่ะคือการให้ว่าออกจากจิตออกจากใจแล้วเราอยากเฮ็ดอยากสร้างค่ะเป็น20บาทก็ยังสร้างได้เนาะค่ะบ่ได้จำเป็นต้องว่ามีเงินร้อยเงินซังเงินหมื่นเงินแสนเนาะค่ะห้อยแขนไปนำแม่ครูเด้อค่ะเด้ออนุโมทนาสาธุบุญไปนำกันสำหรับที่ผู้เพิ่นบ่มีเนาะค่ะเราอธิษฐานจิตปู่เพิ่นก็สามารถสิรับรู้อย่างรู้ได้นะคะเพิ่นเป็นกายทิพย์จิตทิพย์ที่สามารถเนรมิตให้แม่ครูได้เฮ็ดได้สร้างนะคะความเชื่อส่วนบุคคลเด้อค่ะแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางแล้วก็มีคติธรรมสอนใจที่ปู่เพิ่นมายามใดเพิ่นก็บอกสอนบอกกล่าวลูกหลานเนาะค่ะให้ทำสิ่งที่ดีๆเนาะค่ะและการดำเนินชีวิตเราสิเป็นไปจั่งใดก็บางเทื่อบางทีปู่ก็ยับยั้งชั่งใจลูกหลานแล้วก็ให้ลูกหลานพินิจพิจารณาการดำเนินชีวิตของเราเนาะค่ะก็เป็นให้ว่ามีสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับแม่ครูหลายสิ่งหลายอย่างเนาะค่ะเฮ็ดให้แม่ครูได้มีมื้อนี้เนาะค่ะหลายสิ่งหลายอย่างที่ FC ติดตามแม่ครูมาตั้งแต่อยู่ดอนปู่ตานะคะ
เจวัน ไอ้มื้องานได้ใส่พวงมาลัยหลายบ่โอ้ดอกไม้หลายบ่กะว่าเพิ่นว่าใส่นั่นจักกล่องว่าซั่นว่าได้
ก็ติ
สิได้ใช้หลายเติบอยู่
ใส่ดอกไม้
ก็เต็มบันไดพุ่นแล้วเยี่ยมสองบัน
เลาะๆนี่บันไดนี่ก็สิเต็ม้
โอ ประธาน
ได้
บันได
เวทีใส่จักก้อนว่าซั่นว่า
แล้วก็หน้า
เพิ่นสิได้ใช้จักก้อนว่าซั้นเพิ่นสิเอาเป็นก้อนนี่มาเฮ็ดเป็นแถวนี่แหมวัน
ใส่จักก้อนเพิ่นสิได้เอาของมาถือ
ก้อนนี่มันใส่มื้อนั้นมันซื้อมาเป็นลังพุ่นแหม
เป็นลัง
ค่ะประมาณ20กว่าก้อนพุ่นล่ะ
มันเป็นลัง
10 ประมาณ10กว่าก้อนว่าซั่นว่า
20 20
20พู้นเดะ
20 20ซั่นติ
แล้วก็สิ
ก็ประดับตรง
เฮ็ดหม้องแถวประดับของปู่นำ
ประดับของปู่ที่มันเป็น
ตรงเตียงตรงอันนั้นนะ
ค่ะ
ห้าง
ตรง
แม่น
ตรงนั้น
ตาแคปู่น่ะมันหลายอย่างใช้ดอกไม้หลายเนาะค่ะนั่นล่ะค่ะเพิ่นก็มีน้ำมกน้ำใจค่ะเพิ่นเอาดอกไม้จ้ะแม่ขอบคุณหลายๆค่ะแม่ค่ะ มาเนาะค่ะเพิ่นก็มาสองสามศีลล่ะเพิ่นเอาดอกไม้มาถวายปู่แล้วเพิ่นก็อธิษฐานเพิ่นก็ได้ของเพิ่นล่ะค่ะเพิ่นสำเร็จเนาะค่ะเพิ่นถือว่าเพิ่นมีโชคมีหมานตั้งแต่เพิ่นมาเฮ็ดอยู่จั่งซี้เนาะค่ะ
ค่ะ
อันนี้เพิ่นก็ว่าสิร่วมบุญนำจั่งซี้น่ะก็เลยเราก็ห่าลางเที่ยเราก็บ่ได้ซื้อ
ค่ะ
เราก็ซื้อส่วนที่มันบ่มี
บายสี
บายศรีอันของแม่นั่นเดะบัดนี้
เออแม่เลาบอกอยู่อย่าลืมสั่งเด้อว่าซั้น
เอ้า เลาให้สั่งเอาติ
บอกของเลาบายศรีเทพกับบายศรีพรหมแต่ว่าอั่น
โอ้อันบายบายศรีปากชามเราก็สั่งอีกจักสี่ชุดก็ได้
ปากชาม
นั่นล่ะค่ะเพราะว่านี่ล่ะ FC หลายผู้หลายคนร่วมแรงร่วมใจกันค่ะสิเป็นบายศรีหรือว่าเป็นดอกหมอกดอกไม้ ยามเพิ่นมีโอกาสเนาะค่ะเพิ่นก็อยากเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดถวายปู่จั่งซี้ล่ะค่ะ แล้วก็มื้อวันที่9เนาะค่ะตักบาตรเนาะค่ะมาร่วมตักบาตรทำบุญบ้านนะคะช่วงเช้าแม่ครูก็ สินำปัจจุปัจจัยใส่ซองให้หลวงปู่เนาะค่ะพระอาจารย์เพิ่นก็ประมาณบ่เจ็ดก็เก้าเนาะค่ะบ่เจ็ดก็เก้า
บ่เจ็ดกับเก้า
ค่ะ
ยังนอก
<laughs>
ยังนอกบ่เก็บกับเก่าเนี่ยเนาะ
พระ บ่เรียกพระ บ่เจ็ดก็เก้าได้เป็นเก้าเจ็ดบ่
อ่า
ค่ะอันนี้คือของคุณทิพวรรณเนาะค่ะทิพวรรณถวายปู่ 2,000 บาทร่วมงานวันที่9อีก 2,000 บาทนะคะให้ติปทีมงานคนละ200ก็มีนาคน้อยมีหญิงมีไอมียิ้มมีหำน้อยขาสั้นวันเอก
อาจารย์ท่านเอง
<laughs> ขาเหียน
อาจารย์ท่านเอง
หำหน่อยหำหน่อยบ่ธรรมดาแล้วหำหน่อย
อันนี้ทอนมาให้ขาเหียนนำเนี่ยคนละสอง ขาสั้นวันเอก
คือของเลย
<laughs> รวม
คือเว้าคล่องดีแท้ล่ะเดี๋ยวแลกกัน มันจะสิครบกัน
ได้ซื้อเพิ่นเอาดอกไม้มาถวายใส่วันพระผู้
ค่ะอันรายชื่อเพิ่นเนาะ อันนี้ของวันกับเอกคนละสองนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ทอนได้ไหนทอน
จ้ะอันนี้คือเงินทอน อันนี้ของอันแตงโมกับน้องไอเป็น600นะคะ
แตงโมแตงโมแตงโม
กูเอาแล้วบ่เอาแต่ของแตงโมบ่เอาหมดแล้ว เอาแต่ของเจ้าของ
ขอบคุณค่ะ
เหลือแต่ยิ้มกับน้องไอเนาะ
จ้าจ้า
จ้า อันนี้ของน้องหญิงกับไอ้หำน้อยบ่
ครับ
จ้า200เบิดแล้วเด้เนาะ
คนละสองเนาะค่ะเดี๋ยวสิเอาไปเพิ่นเนาะค่ะ
จ้า
เพิ่นก็มาทำงานซอยอยู่นี่ล่ะค่ะเป็น เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่บ่มีคนเราก็ได้ซอยกันเนาะค่ะ ค่ะขอขอบบุญขอบคุณคุณทิพวรรณหลายๆเนาะค่ะสาธุให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรงสุขมันร่ำรวยเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
อันนี้ก็คือของคุณมาลัยอาลีเอื้อนะคะอาลีเอื้อ 2,000 บาทให้แม่ครู200ในทีมงานคนละ100บาทเนาะค่ะทีมงานคนละ100ส่วนที่เหลือก็คือทำบุญเพิ่นว่า คนละ100เอกกับวัน
ขอบคุณค่ะ
แตงโมยิ้มน้องไอ
ขอบพระคุณครับ
แล้วก็นาคน้อยอันนี้เพิ่นบ่ได้เอาตาขายเหียนนะ
ยาย
หญิงนำ นั่นแหละค่ะ FC หลายผู้หลายคนร่วมบุญมาเนาะค่ะ อันนี้ก็ได้ค่ะ ก็บ่หลายจาน แล้วก็นี่ก็คือคุณปียพรบ่ปิยพร
ครับ
พิมพ์วาปีนะคะ
ครับ
200 บาท พร้อมกับแม่หนูแดง พิมพ์วาปี 200 บาท พร้อมถวายดอกไม้นะคะ
ครับ
ผู้เพิ่นมาบางหันนะคะเพิ่นบ่ได้ขึ้นเนาะค่ะเพิ่นก็มาตลอด
ครับ ครับ
ถวายตลอดค่ะ เพิ่นก็มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานนำปู่ค่ะ ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่หนูแดงนะคะ กับคุณปิยพรหลายๆ นะคะเนาะ ขอให้เพิ่นมีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน สุขภาพแข็งแรง สาธุค่ะ
สาธุ สาธุ
ค่ะ นี่แหละ ให้ว่า FC ร่วมบุญมาบ่ได้ขาดนะคะ
ครับผม
ก็เป็นบุญ เป็นจั่งบุญจั่งคุณเนาะค่ะ คือปู่เพิ่นก็ประทานโชคลาภให้ลูกหลานค่ะ ได้รายวอกรายวันเนาะค่ะ ผู้ละเล็กละน้อยไป ผู้ละ 5 ละ 10 ไป เฮาก็อย่าไปทุ่มหลายเนาะค่ะ เพราะว่ามันมีหลายรายการเนาะ
ครับ
ยามมื้อเช้าแม่ครูก็ขึ้นถามปู่ให้ มื้อเช้านี่ก็เข้าหลายรายการค่ะ ก็มีแต่ออกแล้วก็มี 177 แล้วก็มี 90 บ่วัน มี 90 97 ตัวแรกปู่ให้แม่ครูเขียนเลย 9779
เออ เมื่อกี้
พอดีก็ออกรายการแรกเลยนะคะ แม่นรายการแรกบ่แม่นเด้เนาะ
แม่นค่ะ รายการแรกออก 17
แล้วก็
17 ออกก่อนหมู่
แล้วก็อีหยังที่
แล้วก็ ว่าหันก็ออก 10 ก็ออก
แล้วก็ 09
แล้วก็ 09 แล้วก็ 79 ค่ะ
ค่ะ นี่ล่ะคือ
01 แม่นหมดเลย
อยู่ในกลุ่มนั่นล่ะค่ะ เข้ากลุ่มวันก็ได้ ของแม่ครูมันอาจจะเต็มเนาะค่ะ คันของแม่ครูเต็มแล้วก็เข้ากลุ่มน้องหญิงก็ได้ ณัชชาพาโชคนะคะ
ครับ
ค่ะ พิมพ์ขึ้นเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดอยากเข้ากลุ่ม ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มของเฮานะคะ
ค่ะ
บางเทื่อบางทีแม่ครูก็
สาธุ
ลงบ่ทันนะคะ ฮะ จังซี่แหละ ฮะ จะก็ถ่ายทอดบ่ทันค่ะ ส่วนสิเฮ็ดอีหยังแล้วยามมื้อเช้าเนาะค่ะ มีแต่แม่ครูขึ้นมาสวดมนต์ แล้วก็สวดมนต์แล้วก็จั่งถ่ายทอด บ่แม่นถ่ายทอด ถ่ายภาพ โอ้ย ถ่ายแนวทางค่ะ ถ่ายแนวทางให้ FC พอได้ลุ้นนะคะ
ครับ ได้ขอแนวทางนำปู่
เออ พอได้ขอแนวทางนำปู่ แล้วปู่ว่าตื่นขึ้นมาหน้าน่ะล้างแน่แล้วว่า
ครับผม
แต่งตัวแน่จั่งมาขอนะ <laughs> บ่แม่นอยากขอ ขอแล้วได้ย่างขึ้นมาแล้วว่า เฮ็ดให้มันมีสง่าราศีได้แม่สิมาขอก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้อย่าลืมเด้อวันก็สิขอปู่คือเก่า เพราะว่าแม่ครูก็แต่งเพลงขึ้นมานะ ผ้าป่าสัญญาฮักนะคะ ชุดใหม่ของแม่ครูก็สิร้องคู่กับคุณพ่อสาธิต ทองจันทร์นะคะ
ครับ
ก็กำลังเพิ่นไกด์ดนตรี ไกด์เสียงเพลง ไกด์ดนตรีออกมานะคะ แล้วก็แม่ครูก็แต่งเนื้อร้องนะคะ แต่งเนื้อร้องทำนอง แล้วอาจารย์ต๋อมนากลางนะคะ ผู้เพิ่นบันทึกเสียงให้นะคะ ก็พบพ้อกับไอ้นิด สาธิต ทองจันทร์ วันที่ 9 อีกเนาะค่ะ วันที่ 9 รับเชิญเพิ่นมาค่ะ ก็จั่งผู้ใดอยากมาร่วมบุญนำ อยากมาถ่ายรูปนำไอ้นิดก็ได้นะคะ
ครับ
ได้คือกันนะคะ เป็นงาน ถือว่าเป็นงานที่หอปู่เนาะค่ะ หอปู่ชีปะขาว บ้านแม่ครูเด้อค่ะ อย่าไปวัดเด้อมื้อนั้น ไปวัดบ่พ้อแม่ครูเด้อ ต้องมาที่หอเนาะ
ครับผม
ต้องมาที่บ้านเลขที่ 570 เนาะค่ะ จั่งสิพ้อ <laughs> ไปบางหันเพิ่นไปฉลองอยู่วัดเนาะ บัดนี้ก็คืออยู่บ้านค่ะ เพราะว่าครบขวบปีขององค์ปู่ชีปะขาวที่ได้อัญเชิญเนาะค่ะ นิมนต์ปู่ที่มาประทับอยู่หอปู่ชีปะขาวเลขที่ 998 นะคะ เพื่อสิได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมาน เฮาจั่งมาพินิจพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะ นำกัน
ครับ
ร่วมบุญไปนำกัน อธิษฐานจิตไปนำกัน สำหรับผู้อยู่ไกล อยู่ไกล อยู่ไกล อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็อธิษฐานเอา แล้วก็เบิ่งทางช่องเนาะค่ะ สิเป็นยิ้มแล้วรวย แตงโมพารวย น้องไอซ์พารวย เสี่ยเอกพารวย นัชชาพาโชคเด้อค่ะเด้อ ติดตามทางช่องของเฮานั่นล่ะค่ะ เพราะว่ามันจั่งบ่ผิดพลาด มันจั่งบ่พลาดแม่นบ่
ครับ
เบิ่งทุกคลิป เบิ่งทุกมื้อจั่งซี้นะ เห็นบ่ 5005 แดงจึ่งขึ่งว่าหั่น
ครับ
ค่ะ เพิ่นมาเบิ่งย้อนหลังเพิ่นเสียดาย เพิ่น โอ้ย ผู้ลางคนก็ว่าเห็นอยู่แม่ มันเอาบ่ได้ ว่าซั่น ซื้อบ่ได้จั่งซี้นะ ลอตเตอรี่ก็บ่มีรางวัลที่ 1 ให้เนาะค่ะ
แม่นค่ะ
005 คันเป็นท้ายสองตัวอาจจะได้หลายเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ปู่ก็ว่าออกหอพอแล้ว บัดนี้บ้านอีนางหล่า 570 งวดนี้ก็อย่าลืมเด้อแม่ครู จัดงานอยู่บ้านแม่ครูอีก
ก็บ่แน่เนาะค่ะ เพราะว่าเดือนนี้ให้ว่าเป็นท้ายปีเนาะ
ค่ะ
เดือนมกราก็คือวันเกิดแม่ครู วันที่ 6 มกรานะคะ
ค่ะ
ออกแล้วค่ะ อายุ 5005
แม่นค่ะ
บัดนี้เหลือ 51 นะคะ
กับอันกันปู่ไว้ทองเนี่ยเนาะค่ะ
ค่ะ ก็หาแค่เฮาซื้อแต่ 570 จั่งซี้ ค่ะ หาแค่เฮาไปซื้อแต่ตัวนี้ เฮาก็กันไว้จักหน่อยเนาะค่ะ
ค่ะ
หาได้โชคได้หมานเนาะ บัดนี้ก็สินิมนต์ปู่
ครับ
ค่ะ